เก้า กฎการเงินของคนระดับ Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดย Dan Martell Dan Martell ผู้ประกอบการและนักลงทุนที่เริ่มต้นชีวิตจากศูนย์ สู่การสร้างและการขายบริษัทซอฟต์แวร์หลายแห่ง เจ้าของบริษัทมูลค่ารวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เขาจะมาแชร์ประสบการณ์กว่า ยี่สิบเจ็ด ปีในฐานะผู้ประกอบการ ที่ในเนื้อหานี้ แดนเขาได้แบ่งปัน เก้า กฎการเงินของกลุ่มคนรวยระดับ Top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เขาสั่งสมมา และพิสูจน์แล้วว่ามันสามารถนำไปใช้ได้จริง กฎการเงินข้อที่หนึ่ง ใช้จ่ายตามฐานะของคุณ Dan Martell เขาเล่าว่าความร่ำรวยนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนรายได้ที่หาได้เพียงอย่างเดียว แต่มันยังขึ้นอยู่กับนิสัยการใช้เงิน และการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเขาได้ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขาว่า พ่อเขาเคยสอนว่ามันไม่สำคัญหรอกว่าคุณสามารถหาเงินได้เท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ คุณสามารถเก็บมันไว้ได้เท่าไหร่ต่างหาก ซึ่งเขาก็ได้ยกสถิติมาแสดงให้เห็นว่า มีเศรษฐีจำนวนกว่า สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่พวกเขามีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ต่อปี หรือไม่เกิน สามล้านสี่แสน บาทต่อปีซะด้วยซ้ำ แต่ที่พวกเขาร่ำรวยได้ก็เป็นเพราะว่า พวกเขารู้จักวิธีจัดการกับเงิน และการลงทุนอย่างชาญฉลาด จึงทำให้พวกเขาร่ำรวยขึ้นมาได้ โดยแดนเขายังได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาเคยทำผิดพลาดทางการเงินครั้งใหญ่ เมื่อตอนที่เขาอายุได้เพียง ยี่สิบเอ็ด ปี โดยในตอนนั้นเขาได้รับเงินก้อนโตจากการเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้ารายหนึ่ง และหลังจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจใช้เงินก้อนดังกล่าว ไปกับการพาน้องชายของเขาไปเที่ยวเล่นสกี โดยใช้ชีวิตกันอย่างหรูหราตลอด สิบ วัน ทั้งพักที่โรงแรมหรู ซื้ออุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ใหม่ทั้งหมด และกินอาหารที่ดีที่สุดที่มีในร้าน แต่หลังจากทริปสิ้นสุดลง พ่อของเขาก็ได้โทรมาถามว่า แดน ลูกได้กันเงินเอาไว้จ่ายภาษีด้วยแล้วหรือยัง ซึ่งแดนเขาก็ตอบว่า ยังครับพ่อ เพราะผมคิดว่าเงินนั่นเป็นของผมทั้งหมด ซึ่งพ่อของเขาก็ได้อธิบายว่า เงินที่ลูกได้มานั้น เป็นเงินก่อนหักภาษี ซึ่งครึ่งหนึ่งมันไม่ใช่เงินของลูกเลย โดยเหตุการณ์นี้ทำให้แดนรู้ว่า เขาจำเป็นที่จะต้องได้รับความช่วยเหลือในการจัดการเงิน จากคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการเงินเป็นอย่างดี และหลังจากนั้นแดนเขาก็ได้จ้างนักบัญชีมาช่วยจัดการระบบการเงินของเขา โดยนักบัญชีคนดังกล่าว ได้แนะนำให้แดนนั้นทำการแยกเงินส่วนตัวออกจากเงินจากธุรกิจอย่างชัดเจน และนำเงินเข้าสู่ระบบการจ่ายเงินเดือนให้กับตัวเขาเอง เพื่อช่วยลดการใช้จ่ายที่เกินตัว และการปะปนเงินระหว่างเงินที่ได้จากการทำธุรกิจกับเงินส่วนตัว ซึ่งจากเหตุการณ์นี้แดนเขาก็ได้สรุปบทเรียนที่สำคัญเอาไว้อยู่ สาม ข้อด้วยกันก็คือ ข้อแรก ตั้งระบบจัดการเงินอัตโนมัติ โดยแดนได้เน้นย้ำว่า การตั้งระบบอัตโนมัติ เช่น การแยกเงินเข้าสู่บัญชีที่เหมาะสมทันทีที่มีรายได้เข้ามา เป็นวิธีที่ช่วยควบคุมการใช้จ่าย และเป็นการป้องกันปัญหาทางการเงินในอนาคต ดังนั้น ให้คุณทำการตั้งค่าอัตโนมัติแล้วลืมมันไปซะ ข้อที่สอง ใช้จ่ายให้น้อยที่สุดเข้าไว้ แม้ว่าในปัจจุบันเขาจะมีเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและรถหรู แต่ในอดีต แดนเขาก็ใช้ชีวิตอย่างประหยัด โดยเขาเล่าว่า เขาเคยขับรถเก่าที่มีอายุกว่า สิบสอง ปี แม้ในขณะนั้น เขาจะมีรายได้มากแล้วก็ตามที แต่เพราะในช่วงเวลานั้น เขาต้องการให้มีเงินสดพร้อมสำหรับการลงทุนในโอกาสดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ เขาจึงใช้จ่ายให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ และข้อที่สาม คนเราไม่สามารถออมจนรวยได้ จำเป็นที่จะต้องลงทุน ซึ่งแดนเขาชี้ให้เห็นว่า การออมเงินเพียงอย่างเดียว ไม่เพียงพอที่จะสร้างความมั่งคั่งได้ เมื่อคุณออมเงินถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้แล้ว ก็ให้นำเงินส่วนที่เกินนำไปลงทุนในตัวเอง หรือลงทุนในโอกาสที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้กับตัวเองได้ โดยเขาย้ำว่าการใช้ชีวิตอย่างประหยัด ลงทุนในสิ่งที่เพิ่มมูลค่า และการตั้งระบบการเงินที่ดีนั้น มันช่วยให้เขาสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงและเติบโตได้ในระยะยาว กฎการเงินข้อที่สอง กฎ สิบเปอร์เซ็นต์ The เท็น percent Rule เป็นแนวคิดที่แดนเขาตั้งใจที่จะใช้ชีวิตเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ทั้งหมดที่เขาหามาได้ หรือใช้ให้น้อยกว่านั้น โดยแดนเขายอมรับว่าสำหรับหลายคน กฎนี้อาจจะฟังดูเหลือเชื่อ โดยเฉพาะถ้ารายได้ยังไม่สูงมาก แต่แดนเขาก็บอกว่ามันไม่ได้ทำกันได้ประเดี๋ยวประดาว แต่มันจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไป จนถึงเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ซึ่งในช่วงแรกของการปรับตัว แดนเขาแนะนำให้เริ่มต้นจากการใช้รายได้ในสัดส่วนที่ค่อยๆเพิ่มจากน้อยไปมาก เช่น ใช้เงิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ แล้วก็ค่อยลดลงมาเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในที่สุด ซึ่งเหตุผลหลักของการทำเช่นนี้ก็คือ การสร้างวินัยในการออมและการลงทุนให้กับตนเอง โดยแดนได้อธิบายว่า เป้าหมายคือการเก็บเงินให้ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ แล้วนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มได้ เช่น การลงทุนในตนเอง หรือการลงทุนในสิ่งที่ช่วยสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาว ซึ่งแดนเขายังได้เล่าแนวคิดหนึ่งที่เขายึดถือที่พูดว่า หนึ่งในสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดที่คุณสามารถครอบครองได้ก็คือ ชีวิตที่คุณภาคภูมิใจในตนเอง ซึ่งสำหรับหลายต่อหลายคนที่ยังไม่รวยนั้น พวกเขามักจะมีมุมมองแบบขาดแคลน พวกเขาพยายามลดรายจ่ายให้ได้น้อยที่สุด แต่กลับไม่รู้ว่าจะนำเงินออมส่วนเกินนี้ไปใช้อะไรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งแดนก็ชี้ให้เห็นว่า นี่เป็นปัญหาที่ควรได้รับการแก้ไข โดยสิ่งที่เขาแนะนำก็คือ จงเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย โดยให้ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และตั้งเป้าหมายในการออมเงิน และอย่างต่อมา การเก็บเงินอย่างมีเป้าหมาย ซึ่งไม่เพียงแค่การทำการออมเงิน แต่คุณต้องรู้ด้วยว่าตัวคุณเองนั้น จะนำเงินก้อนดังกล่าวไปทำอะไรต่อด้วย และอย่างสุดท้าย จงลงทุนในสิ่งที่สามารถช่วยสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น เช่นการพัฒนาทักษะส่วนตัว การลงทุนในธุรกิจ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทนในอนาคต โดยแดนยังได้เน้นย้ำว่า การมีกฎ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ช่วยเปลี่ยนมุมมองต่อการใช้จ่ายและการลงทุนได้อย่างสิ้นเชิง จากคนที่มองเงินเป็นเพียงเพื่อการใช้จับจ่ายใช้สอย เปลี่ยนมาเป็นการมองเงินให้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่นคง และการสร้างโอกาสในอนาคต กฎการเงินข้อที่สาม ให้ความสำคัญกับการลงทุน โดยแดนกล่าวว่า คนที่ร่ำรวยนั้น พวกเขามีแนวทางที่แตกต่างจากคนทั่วไปในการใช้เงิน โดยแดนเขาได้แบ่งความคิดของคนออกเป็นสามกลุ่มหลักๆดังนี้ กลุ่มแรก คนจน พวกเขาหาเงินเพื่อซื้อของไปวันๆ กลุ่มที่สอง คนชนชั้นกลาง พวกเขาหาเงินเพื่อไปใช้หนี้บัตรเครดิต หรือเงินกู้ยืมจากธนาคาร หรือแหล่งกู้เงินต่างๆ และกลุ่มที่สาม คือกลุ่มของคนรวย พวกเขานำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ให้เพิ่มมากขึ้น โดยแดนได้อธิบายว่า หลายคนมักอยู่ห่างจากโอกาสในการสร้างรายได้เพียงแค่ก้าวเดียวเท่านั้น เพราะแทนที่พวกเขาจะใช้เงินเพื่อคว้าโอกาสที่ผ่านเข้ามา พวกเขากลับนำเงินไปใช้กับสิ่งของที่เสื่อมค่า อย่างเช่นรถยนต์หรือสินค้าฟุ่มเฟือย ส่งผลให้พวกเขาจะต้องทำงานอย่างหนักอย่างต่อเนื่อง เพียงเพื่อรักษาระดับไลฟ์สไตล์ที่พวกเขาสร้างขึ้น โดยแดนได้ยกตัวอย่างคำถามสำคัญที่ช่วยให้เขาเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการลงทุนว่า มีทักษะอะไรบ้างที่หากผมลงทุนเรียนรู้แล้ว มันจะช่วยเพิ่มความสามารถในการหารายได้ของผมได้ในทันที ซึ่งแดนเขาก็แนะนำให้ทุกคนลองเริ่มต้นจากการถามตัวเอง ถึงสิ่งที่จะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองได้ เช่น การพัฒนาทักษะใหม่เพื่อเลื่อนตำแหน่ง การเรียนรู้เพื่อเปลี่ยนอาชีพ หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นธุรกิจขนาดเล็กส่วนตัว ที่สามารถสร้างรายได้ได้เทียบเท่า หรือมากกว่างานประจำ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในมุมมองของแดนก็คือ การไม่เพียงแค่ถามว่า เงินจะถูกนำไปใช้อะไร แต่ยังรวมไปถึงการถามว่า โอกาสแบบไหนที่สามารถช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณได้ในทันที โดยเขาแนะนำว่าให้โฟกัสกับโอกาสที่สามารถเพิ่มรายได้ได้ในระยะยาว มากกว่าการใช้จ่ายเพื่อความสุขในระยะสั้น และด้วยแนวคิดนี้ แดนเขาเชื่อว่า การลงทุนในตัวเองและสินทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้ได้นั้น คือกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน กฎการเงินข้อที่สี่ มีเงินสำรองฉุกเฉิน แดนเขาชี้ให้เห็นว่า เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันนั้น สามารถเกิดขึ้นได้เสมอ และเมื่อมันเกิดขึ้น คุณก็จะต้องมีทรัพยากรหรือเงินที่พร้อมใช้งานได้ในทันที เพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว โดยแดนเขาได้ยกตัวอย่างเหตุการณ์จริงของเพื่อนคนหนึ่งของเขา ที่ต้องปิดกิจการไปในช่วงวิกฤตโรคระบาดในปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากธุรกิจของเพื่อนของเขานั้นถูกปิดแบบล็อกดาวน์เป็นเวลานาน และเพื่อนของเขาก็ไม่มีเงินสำรองเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายในการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งค่าเช่า ค่าพนักงาน ซึ่งเพื่อนของเขาในช่วงนั้นต้องการเงินสำรองเพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายประมาณ สาม เดือนเท่านั้น เพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดต่อไปได้ ก่อนที่จะปลดการล็อกดาวน์ แต่เพราะเพื่อนของเขาคนนั้นไม่มีเงินสำรองเลย จึงจำยอมต้องปิดกิจการลงอย่างถาวร ซึ่งแดนชี้ให้เห็นว่า เหตุการณ์ลักษณะนี้ได้เกิดขึ้นกับคนจำนวนมาก ที่ไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินได้ และพวกเขาก็มักจะต้องขายทรัพย์สินในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง เพื่อหาเงินสดมาหมุน ซึ่งทำให้สูญเสียโอกาสและกลายมาเป็นสถานการณ์ที่ยากจะฟื้นตัว ซึ่งแดนเขาก็แนะนำว่า คุณควรมีเงินสำรองอย่างน้อย หก เดือนสำหรับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และเงินนี้ต้องเป็นเงินสดที่พร้อมใช้ทันที มันไม่ควรเป็นเงินที่ผูกเอาไว้อยู่กับการลงทุน เช่นเงินก้อนนี้อยู่ในหุ้นหรือกองทุนรวม ซึ่งอาจจะต้องเสียค่าธรรมเนียมและภาษีเมื่อทำการถอนออกมา และแม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเงินสำรองฉุกเฉิน หก เดือนนั้น เป็นจำนวนที่มากเกินไป แต่ในมุมมองของแดนเขามองว่า นี่คือระยะเวลาที่เพียงพอสำหรับการตั้งหลักใหม่ โดยเขากล่าวว่า ผมไม่เคยเห็นใครที่สูญเสียงานทั้งหมด และไม่มีรายได้เลยในช่วงเวลาติดต่อกันนานถึง หก เดือน เพราะผู้คนส่วนใหญ่มักจะสามารถหาโอกาสใหม่ได้ในช่วงระยะเวลานี้ โดยแดนได้จำแนกข้อดีของการมีเงินสำรองฉุกเฉินอยู่ด้วยกัน สาม ข้อดังนี้ก็คือ ข้อแรก ลดความตึงเครียดทางการเงิน เพราะคุณไม่ต้องเร่งรีบในการตัดสินใจในเรื่องการเงินด้วยความกลัว ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ข้อต่อมา มันสามารถสร้างความมั่นคงในชีวิตให้คุณได้ เพราะการมีเงินสำรองช่วยให้คุณนั้นดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ ไม่ขาดแคลน ไม่เช่นนั้น ชีวิตของคุณอาจจะต้องขับเคลื่อนด้วยความกลัว และข้อที่สาม เพิ่มโอกาสในการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล โดยขณะที่คนอื่นอาจตกอยู่ในความตื่นตระหนก แต่ตัวคุณจะสามารถรักษาสติ และมองหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การมีเงินสำรองฉุกเฉิน เป็นข้อได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ และเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้มีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้อย่างมั่นใจ กฎการเงินข้อที่ห้า อย่าเป็นหนี้เกินตัว จงหลีกเลี่ยงหนี้ที่เกินความสามารถในการชำระคืนของคุณ โดยแดนเขาได้เล่าประสบการณ์ในวัย ยี่สิบ ต้นๆของเขา เมื่อเขาต้องการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้าน เขาได้เจอกับโซฟาชุดหนึ่งที่ชอบมากในร้าน แถมพนักงานก็บอกกับเขาว่า คุณสามารถผ่อนชำระแบบปลอดดอกเบี้ยได้ถึง สอง ปีเลยนะครับ นั่นมันทำให้แดนตัดสินใจสมัครสินเชื่อ และได้รับการอนุมัติในทันที ที่แม้ว่าจะฟังดูเหมือนเป็นข้อเสนอที่ดี แต่แดนเขาก็กลับไม่ได้อ่านรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ภายในสัญญาฉบับนั้น เพราะหลังจากสิ้นสุดระยะเวลาปลอดดอกเบี้ย มันทำให้เขากลับต้องชำระเงินในอัตราดอกเบี้ยที่สูงมาก และเขาก็ต้องใช้เวลาถึง สี่ ปีเต็มกว่า เพื่อปลดหนี้ก้อนนี้ และบทเรียนจากประสบการณ์ในครั้งนี้ก็ทำให้แดนสรุปได้ว่า หนี้สำหรับการบริโภค หรือการซื้อสินค้าโดยไม่จำเป็นนั้น สามารถกลายเป็นกับดักที่ดึงคุณเข้าสู่วงจรของปัญหาทางการเงินได้โดยง่าย และมันยากที่จะหลุดพ้น โดยเขาได้เตือนว่า พวกธนาคารนั้น พวกเขาสามารถทำกำไรได้อย่างมหาศาลจากดอกเบี้ยเงินกู้ โดยเฉพาะในกรณีที่คุณจะต้องชำระหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูง ซึ่งจากสถิติจำนวน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือบัตรเครดิต มักหมุนหนี้จากเดือนหนึ่งไปอีกเดือนหนึ่ง และพวกเขาก็โดนอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่งมันเป็นภาระที่ส่งผลให้การสร้างความมั่งคั่งนั้น เป็นไปได้โดยยาก และแดนเขาก็ได้แนะนำกฎง่ายๆ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานี้ก็คือ ถ้าหากคุณไม่สามารถจ่ายได้ในตอนนี้ ให้รอจนกว่าคุณจะมีรายได้เพียงพอ โดยเขาย้ำว่าการกู้ยืมเพื่อให้ตัวเองดูดีมีไลฟ์สไตล์ที่ตัวคุณไม่สามารถจ่ายได้จริงนั้น เป็นการบ่อนทำลายโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว โดยข้อคิดสำคัญของแดนจากเหตุการณ์นี้ก็คือ จงอย่าตกลงรับหนี้ใดๆ โดยที่ไม่เข้าใจเงื่อนไขทั้งหมดในเอกสารการกู้ยืม ให้หลีกเลี่ยงการใช้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อในการซื้อสินค้าโดยไม่จำเป็น เน้นการเพิ่มรายได้แทนการสร้างหนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ ซึ่งแดนเขาเชื่อว่า การรักษาความเรียบง่ายในเรื่องการเงิน และการจัดการรายจ่ายให้สมดุลกับรายได้นั้น จะช่วยให้คุณมีความมั่นคง และมีโอกาสในการลงทุนในอนาคตที่ดีกว่า กฎการเงินข้อที่ หก ลงทุนในทักษะของคุณ Dan Martell บอกว่า หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนก็คือ การลงทุนในตนเอง โดยเขาได้เล่าประสบการณ์ส่วนตัวของเขา ที่แสดงให้เห็นถึงพลังของการพัฒนาทักษะ และความรู้เพื่อสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ย้อนกลับไปในช่วงวัย ยี่สิบ ต้นๆของแดนนั้น เขาอยู่ในจุดที่สิ้นหวังมาก แต่เขาก็มีโอกาสได้อ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง แล้วตัดสินใจจ้างโค้ชธุรกิจที่ชื่อบ๊อบมา coaching ที่แม้ว่าณตอนนั้น แดนเขาจะมีเงินสำหรับจ่ายค่าโค้ชเพียงแค่สองเดือนแรกเท่านั้นเอง แต่เขาก็ยังตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นเวลาหนึ่งปีกับโค้ชคนดังกล่าว ซึ่งความคิดของแดนณขณะนั้นก็คือ เขาคิดแค่เพียงว่า ถ้าโค้ชบ๊อบเก่งจริง เขาก็ต้องช่วยให้มีรายได้มากพอ ที่จะจ่ายค่าโค้ชในเดือนต่อๆไปจนครบสัญญาได้อย่างแน่นอน ซึ่งผลลัพธ์ก็คือ ในปีแรกของการทำงานระหว่างแดนกับโค้ชบ๊อบนั้น ทำให้ธุรกิจของแดนสามารถสร้างรายได้ได้เกือบหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งๆที่ตัวของแดนเองนั้น เขาแทบไม่เคยลงทุนในตัวเองมาก่อน แม้แต่การซื้อหนังสือพัฒนาตนเองสักเล่ม เขาก็ยังรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่เหมาะสม ไม่สมควรใช้เงินเหล่านั้น เพื่อให้ตนเองเก่งขึ้น เพราะเขากังวลว่าการลงทุนในตนเองนั้น อาจเป็นการเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ แต่สิ่งที่เขาค้นพบกลับกลายเป็นว่า การลงทุนในตัวเองนั้น ให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดในชีวิต โดยแดนยังบอกอีกว่าที่ผ่านมาเขาได้ใช้เงินประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ห้าสิบ ล้านบาทไปกับการโคชชิ่ง การเข้าสัมมนา และการพัฒนาทักษะต่างๆ ซึ่งหากเขานำเงินจำนวนนี้ไปลงทุนในตลาดหุ้นอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มันอาจจะให้ผลตอบแทนในระดับหนึ่ง แต่เมื่อนำเงินมาเทียบกับรายได้ที่เขาสร้างได้จากทักษะ และความรู้ที่เขาได้พัฒนาขึ้นมาแล้วนั้น ผลตอบแทนที่ได้กลับคืนมานั้นสูงกว่าเป็นพันเท่าเลยทีเดียว ซึ่งแดนเขาก็ชี้ให้เห็นว่า หลายคนไม่เข้าใจถึงความสำคัญของการลงทุนในตนเอง ซึ่งถ้าคุณไม่ยอมลงทุนในตนเอง ไม่ยอมเพิ่มคุณค่าให้ตนเอง คุณจะต้องอยู่ภายใต้การตัดสินใจของคนอื่น ว่าจะให้คุณได้เงินเพิ่มเท่าไหร่ ซึ่งโดยเฉลี่ยของคนทั่วไปแล้วนั้น ก็มักจะมีรายได้เพิ่มขึ้นอยู่ที่แค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันก็ไม่ได้มากมายอะไรเลย และคนจำนวนมากก็มักหลงทาง โดยนำตนเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้าน หรือเพื่อนๆในโซเชียล โดยยอมจ่ายเงินซื้อของต่างๆ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ของตนเองเอาไว้ ให้ดูหรูดูแพง ซึ่งแดนเขาก็แนะนำว่า ให้คุณเลื่อนการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยออกไปก่อน แล้วนำเงินที่ได้ไปลงทุนในตนเอง เพื่อเพิ่มรายได้ให้มากกว่าค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันซะก่อน สิ่งของฟุ่มเฟือยอย่างอื่นค่อยว่ากัน โดยข้อคิดสำคัญที่ได้จากกฎข้อนี้ก็คือ จงลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ เพราะตัวคุณคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด จงใช้เงินเพื่อเพิ่มทักษะที่สามารถสร้างรายได้ได้เพิ่มมากขึ้น และจงอย่าปล่อยให้แรงกดดันจากสังคม มาทำให้คุณเสียโอกาสในการพัฒนาตนเอง อย่ามัวเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น ซึ่งการลงทุนในทักษะของตัวคุณเองนั้น ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มรายได้ได้ในระยะยาว แต่มันยังเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงและยั่งยืนอีกด้วย กฎการเงินข้อที่เจ็ด รู้ความเสี่ยงและผลตอบแทนของตัวคุณ โดยแดนบอกว่า เมื่อคนที่มีเงินมาพบกับคนที่มีประสบการณ์ คนที่มีประสบการณ์นั้นจะได้เงินไป ส่วนคนที่มีเงินจะได้ประสบการณ์กลับคืนไปแทน นั่นก็หมายความว่า หากคุณลงทุนในสิ่งที่ไม่ได้มีความเข้าใจมัน คุณก็มีโอกาสสูงที่จะสูญเสียเงินก้อนนั้นไป โดยหลายคนตัดสินใจลงทุนเพียงเพราะได้รับคำแนะนำจากคนใกล้ตัว หรือตัดสินใจลงทุนเพียงเพราะกลัวพลาดโอกาส แต่กลับไม่ได้ศึกษาความเสี่ยงอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน ซึ่งสิ่งนี้จะนำไปสู่การสูญเสียมากกว่าที่จะได้ผลตอบแทนกลับคืนมา และเพื่อให้เข้าใจถึงความเสี่ยงและผลตอบแทน ทางแดนเขาก็ได้แนะนำแนวคิดของตารางควอดแรนต์ระหว่างเทียบกับความเสี่ยงและผลตอบแทน โดยแบ่งเป็นสี่ช่องดังนี้ก็คือ ช่องแรก High Risk High Return เสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง เช่นการลงทุนในบิตคอยน์หรือสินทรัพย์ที่มีความผันผวนสูง ช่องที่ สอง Low risk low return ความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนต่ำ เช่นการลงทุนในดัชนีหุ้น Index Funds ช่องที่ สาม High risk low return ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนต่ำ ซึ่งช่องนี้เป็นกับดักที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะอาจสูญเงินทั้งหมด และช่องที่ สี่ Low risk high return ความเสี่ยงต่ำแต่ผลตอบแทนสูง เช่นการซื้อธุรกิจหรืออสังหาริมทรัพย์ ที่สามารถเพิ่มมูลค่าให้มันได้ โดยแดนได้เน้นว่า เป้าหมายของคุณคือการมุ่งเน้นลงทุนในช่องที่ สี่ ให้ได้มากที่สุด เพราะมีศักยภาพในการให้ผลตอบแทนที่สูง โดยมีความเสี่ยงต่ำ ซึ่งเขาก็ยังแนะนำด้วยว่า เราควรลงทุนในสิ่งที่เรารู้จักเป็นอย่างดี เช่นถ้าหากคุณเป็นนายหน้าค้าอสังหาริมทรัพย์ คุณก็ควรลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือหากคุณเป็นนักออกแบบ คุณก็ควรลงทุนในโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบ หรือถ้าหากคุณทำสื่อ คุณก็ควรลงทุนอะไรที่มันเกี่ยวกับมีเดีย เกี่ยวกับสื่อ เพราะการเข้าใจธุรกิจที่คุณลงทุนนั้นจะช่วยลดความเสี่ยง และเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จให้สูงขึ้น โดยแดนเขายังได้กล่าวแนวคิดถึงการลงทุนที่มีการสร้างผลตอบแทนที่สูง แต่มีความเสี่ยงที่จำกัด โดยให้มองหาการลงทุนที่คุณสามารถเพิ่มมูลค่าให้มันได้ เช่นการปรับปรุงธุรกิจ หรือการเพิ่มประสิทธิภาพของโครงการที่คุณลงทุนอยู่ เพื่อสร้างโอกาสแบบวินวิน ที่ไม่เพียงแต่ให้ผลตอบแทนที่ดี แต่มันยังช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินทรัพย์นั้นๆได้อีกด้วย มันเป็นการลงทุนที่เสียต้นทุนที่น้อย แต่มีศักยภาพในการเติบโตที่สูง โดยข้อคิดจากกฎนี้ก็คือ จงอย่าลงทุนในสิ่งที่คุณไม่เข้าใจ ให้มุ่งเน้นการลงทุนในสินทรัพย์ที่คุณสามารถควบคุมหรือเพิ่มมูลค่าได้ และเลือกการลงทุนที่มีความเสี่ยงต่ำ แต่ให้ผลตอบแทนที่สูง ซึ่งความรู้ความเข้าใจในความเสี่ยงและผลตอบแทน คือกุญแจสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งที่ยั่งยืน โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงจนเกินไป กฎการเงินข้อที่ แปด สร้างบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนบุคคล แดนเขาแนะนำให้ทุกคนจัดการการเงินส่วนตัวของตนเอง ให้เหมือนกับการจัดการบริหารธุรกิจ ที่ทุกครอบครัวนั้น ควรมีบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนบุคคล เพื่อให้สามารถติดตามสถานะทางการเงินได้อย่างชัดเจน โดยคุณควรรู้ว่าแต่ละเดือนนั้น คุณมีรายรับเท่าไหร่ มีรายจ่ายเป็นอย่างไร ซึ่งถ้าหากคุณพบว่าคุณขาดดุลในแต่ละเดือน นั่นก็หมายความว่า คุณกำลังดำเนินชีวิตที่ขาดความสมดุลทางการเงิน ซึ่งมันก็เหมือนกับการทำธุรกิจที่ขาดทุนอย่างต่อเนื่อง มันดูแนวโน้มไม่ดีเอาซะเลย และปัญหาที่คนส่วนใหญ่มักจะเจอก็คือ การหลีกเลี่ยงการจัดการเงินของตนเอง เพราะกลัวที่จะพบกับความจริง ในเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลข ที่หลายคนอ้างว่า ฉันไม่เก่งตัวเลขเลย แต่แดนบอกว่า นั่นมันเป็นเพียงข้ออ้าง เป็นการเพิกเฉยต่อปัญหา มันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย โดยแดนเขาได้เล่าเรื่องของเพื่อนคนหนึ่งของเขาที่ชื่อแมนนี่ ที่เขาคนนั้นสามารถทำรายได้ได้หลายสิบล้านดอลลาร์ต่อปีจากธุรกิจของเขา แต่แมนนี่นั้นกลับไม่มีระบบการจัดการเงินส่วนตัวที่ดีพอ ซึ่งแดนเขาก็แนะนำให้แมนนี่นั้นทำการจ้างผู้จัดการภายในบ้าน เพื่อดูแลทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของเขา และใช้แนวคิดการบริหารธุรกิจมาจัดการกับชีวิตส่วนตัว โดยการสร้างระบบ Personal พี แอนด์ แอล การสร้างบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนบุคคล โดยใช้แนวคิดของ Family Office ซึ่งเป็นทีมงานที่ช่วยจัดการเรื่องของการเงินสำหรับครอบครัวที่มีความมั่งคั่งสูง ซึ่งในทีมนี้อาจประกอบไปด้วยผู้จัดการการเงิน นักบัญชี และที่ปรึกษาด้านกฎหมาย เพื่อช่วยในการจัดการเรื่องของการลดหย่อนภาษี จัดพอร์ตการลงทุน และตรวจสอบความเหมาะสมของความคุ้มครองประกันภัย โดยแดนชี้ให้เห็นว่า การมีทีมงานแบบนี้จะช่วยลดความตึงเครียด และนอกจากนั้นยังเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการทรัพยากรต่างๆได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ซึ่งข้อคิดสำคัญจากกฎข้อนี้ก็คือ จงจัดการชีวิตส่วนตัวให้เหมือนกับที่จัดการกับธุรกิจ คุณควรรู้รายรับรายจ่าย และติดตามสถานะทางการเงินของคุณอยู่เสมอ จงอย่ากลัวตัวเลข เพราะการเข้าใจสถานการณ์ทางการเงินของตัวคุณเอง จะช่วยให้คุณปรับปรุงและพัฒนาในเรื่องของการเงินได้ดียิ่งขึ้น จงสร้างระบบเพื่อความยั่งยืน ซึ่งการสร้างระบบการจัดการเงินที่ดี จะช่วยลดความตึงเครียด และเพิ่มเวลาในการโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญในชีวิตจริงๆได้มากยิ่งขึ้น ดังนั้น การมีบัญชีรายรับรายจ่ายส่วนบุคคล จะช่วยให้คุณใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้คุณควบคุมชีวิตได้ดียิ่งขึ้นในระยะยาว กฎการเงินข้อที่ เก้า เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่เป้าหมาย Dan Martell ได้อธิบายว่า เงินไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายในชีวิต แต่มันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ขยายโอกาสให้กว้างไกลมากยิ่งขึ้น และสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น โดยแดนเขาได้ยกตัวอย่างจากประสบการณ์ส่วนตัวของเขา ว่าเขาเคยอยู่ในช่วงที่เวลาว่างเปล่า ทั้งๆที่มีเงินในบัญชีอยู่มากมาย ซึ่งในช่วงเวลานั้น เขาไม่ได้ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองพัฒนาขึ้นเลย ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้กับโลกใบนี้เลย โดยเขาย้ำว่าชีวิตของคนเรานั้น มันไม่ได้มีความหมายเพียงเพราะคุณมีเงินมากมาย แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ คุณได้ทำอะไรให้ใครบ้าง ในระหว่างเส้นทางที่คุณสร้างความมั่งคั่งนั้นขึ้นมาต่างหาก โดยแดนเขาได้เล่าว่า ในหมู่เพื่อนๆบางคนของเขานั้น มีเงินอยู่ในบัญชีมากมาย แต่พวกเขากลับดูจนเพื่อนมาก เป็นคนที่ขาดความสัมพันธ์ที่ดี ขาดโอกาสในชีวิต และขาดการพัฒนาตนเอง ดังนั้น ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่จำนวนตัวเลขที่อยู่ในบัญชีธนาคาร แต่มันคือการเดินทางที่คุณได้พัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และวิธีการใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองและผู้อื่น โดยแดนเขาได้เปรียบว่า เงินนั้นเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ที่เก็บพลังงานเอาไว้ และมันจะมีค่าก็ต่อเมื่อคุณนำไปใช้อย่างเหมาะสม ซึ่งถ้าหากคุณไม่ใช้เงินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น หรือแม้กระทั่งช่วยให้ตัวเองเติบโต ในท้ายที่สุด คุณก็จะรู้สึกเหงาและว่างเปล่าเดียวดาย ซึ่งแดนเขาแนะนำว่า ให้นำเงินมาใช้ในลักษณะที่สามารถช่วยเพิ่มเวลาให้กับตัวคุณเองได้ และจงใช้เวลาที่ได้เพิ่มขึ้นมานั้น ไปใช้กับการลงทุนในตนเอง และเมื่อคุณพัฒนาคุณค่าในตนเองให้มากยิ่งขึ้นแล้ว คุณก็จะสามารถนำเงินที่หามาได้มากขึ้น ไปลงทุนต่อเพื่อสร้างรายได้เพิ่มขึ้น และขยายโอกาสในการมีเวลาเพิ่มมากขึ้นไปอีก มันก็จะทำให้คุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างมากมาย ซึ่งข้อคิดจากกฎข้อนี้ก็คือ จงใช้เงินเพื่อสร้างคุณค่า เพราะเงินควรถูกใช้เพื่อเพิ่มพูนศักยภาพในตัวคุณเอง และช่วยเหลือผู้อื่น จงมุ่งเน้นในการพัฒนาตนเอง เพราะการเดินทางสู่ความมั่งคั่ง คือการฝึกตนเองให้เก่งยิ่งขึ้น จงสร้างสิ่งที่มีความหมายในชีวิต โดยให้มุ่งทำในสิ่งที่คุณรัก และสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้ เพราะสิ่งนี้จะทำให้ชีวิตของคุณมีความหมาย ไม่ว่าคุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ตามที ซึ่ง Dan Martell เขาก็สรุปไว้ว่า เป้าหมายชีวิตของคนเรานั้น ไม่ใช่การสะสมเงินให้ได้จำนวนเลขศูนย์ต่อท้ายให้ได้มากที่สุด แต่จงใช้เงินเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างชีวิตที่มีคุณค่า และมีความหมายทั้งต่อตัวคุณเองและโลกใบนี้